พาไปซื้อรถหน่อยพาไปซื้อรถหน่อย
ดีไปดีไปดี
ผมเก็บรถแป๊บนึง รถสี่นะโถดูจากกล่องเตรียมอาวุธที่เราจะมีอีกตั้งเยอะตั้งแยะเงินที่เหลือในบัญชีจะซื้อรถสี่รถสองซื้ออะไรมันก็คงไม่ใช่ปัญหา
เฮ้ยเราต้องเหลือ6 ล้านเป๊ะถูก
พี่เข้มพี่
ไปเพื่อนเพื่อนเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเรียกข้างหลัง
แล้วโป๊ ว่าไงว่าไง
พี่ดูรถให้หน่อยนะมันเหมือนจะเอียงเอียงหน่อยไม่รู้พี่
รถอะไรอ่ะ
พี่ลืมไปเราต้องเหลือ5 ล้าน 8เพราะว่าเราให้แวนคืนแวนไปล้านหนึ่ง
แต่มันแรงมากเลย
งั้นผมก็ต้องคืนพี่200,000ถูกหรือเปล่า
เงินได้เองก็ถือไปเลย
เสียงลั่นป่ะพี่
ก็มันมีอีก 30 กว่ากล่องอะ
เพราะว่า
พี่เข้ม
เห็นหรือเปล่า
เงินแก๊งเก็บล้านหนึ่งนะอาทิตย์หนึ่งอะ
โอ้ยสบายมากเอาไปเลย
โอเค แล้วก็พี่แจ้งขึ้นแก๊งไปละ แต่เขายังไม่ลงรายชื่อกับชุด มาที่9ที่10นี่แหละ น่าจะเรียบร้อยละ อาวุธก็มีคนตีเองบ้างแล้วได้3-4 คนละ คนอื่นกำลังดันมันไม่มีคนเติมมัน
ไม่คือมันผมว่ามันเป็นปกตินะแต่ผมว่าคนเติมมันก็แค่ได้เร็วอะ
ใช่มันเพิ่งเริ่มอ่ะ ใช่
โอ้ยลืมกดตังมา อ้ยอยู่ในตัวลืมไป มอเตอร์ไซค์ออฟโรดสปอร์ต เฮ้ยมันเลือกสีได้ด้วยเหรอวะ สวย เดี๋ยวผมไปแต่งรถแป๊บนึงไม่แก้ม
โอเค
ไอ้ที่สีเดียวกับหมวกกูเลยสัตว์ ไปแต่งกลางเมืองดีกว่า
พี่อยู่แลนด์นะน้องโจ๊ก
ไม่ถ้าสมมติกิจกรรมมาบอกด้วยดิผมยังลงไปตีเล่นบ้างอ่ะ
พี่ไปแลนด์กับค่ารถที่คืนกัน ต้องรอก่อนเนี่ยพี่ก็รอดูอยู่ เวลามา3 ทุ่ม airdrop มั้ง ไอ้ฮอทดอกนี่มันมาตอนไหนนะ
โอ้ย มันซ่อมตรงไหนวะเนี่ย แต่ไปซ่อมกับเคลือบไว้ก่อนจะได้เห็นสี พวกหมาร้อนดูไว้คุมเฮ้ยคงคุมอะไรไม่เห็นกดเซิร์ฟเวอร์หรอน้อง แต่ก็แจ้งทีมงานเลยมาคงมาคุม
ยินดีต้อนรับ
หิ้วให้หมด ไปเยอะอาวุธเยอะ มันไม่มีเคลือบรถหรอวะ ไม่ค่อยชินตาเลยวะไม่มีรีเชด เยอะ
กันชน
ใครอะ
ตื่นแล้ว
เจ็ด
โอ้โหใช้เมาส์ไม่ได้ด้วย
นี่ไงโจ๊กเราไปหานัวฮอทดอกดีกว่า
โอ้ย ปีกเยอะซะด้วย ค่ารถ2 ล้านแต่ง1 ล้านไม่เป็นไร double vented เดิมๆสวยอยู่แล้ว
อยู่ไหนครับ
ต้นเสียงหายอ่ะ
ลืมยังไม่มา
กิน
โอ้ ถามไม่เฉยว่าไดโนมายัง
อ๋อ
ยินดีต้อนรับ
แล้วแล้ว ไม่น้อย
ว่าไงครับไดโน ไดโนไปไหน
เดี๋ยวหูดับเหรอ
ไดโน ไดโนจะมาจอดรถอย่างนี้ไม่ได้นะ
เสียง58คือเสียงอะไร ฟิล์มกระจกเพิ่มเติม สติกเกอร์ป้ายทะเบียน สติกเกอร์เลอะเทอะอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าเทียบอย่าเทียบ
พี่โจ๊กเขาดอกมาโจ๊ก
ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ย ไปเล่นฮอทดอกเหรอ
นี่ไงเนี่ยตรงไปร้านมือสองอ่ะ
อะเอา
เฮ้ยไปก่อนไป
เห็นปะ
ไดโนไปด้วยดิ
ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาแต่งต่อไปด้วยไปด้วยไปด้วยตรงไหนร้านมือสองใช่หรือเปล่า
มาหาพี่แลนด์เดี๋ยวมารับพี่ที่แลนด์เดี๋ยว
พี่เข้มรอด้วยหนูไปด้วย
จัดการปะวะไปไปไป
ไดโนมีอาวุธอะ
ใช่ใช่ใช่
เอาที่ไปได้ป่ะพี่ไปต่อยได้ปะ
โอ้เดี๋ยวเราเตรียมพูดติดแล้วเหรอ
เออไดโนพี่เสือลีออน
ที่รถแม่งโคตรแรงเลยว่ะไอ้สัตว์
ติดการันตีอ่ะ
พี่ลียอนตีไปกี่ทีอะพี่
มือสองนะเห็นบ้านรูปนาฬิกาสีฟ้าๆอะ
เข้มอยู่ไหนคะ
มือสองมือสอง
มาแถวโรงพยาบาลอะไดโน
อ๋อโอเคหนูนึกว่าอยู่แลนด์ <laughs> หนูตามไป
มือสองมันแน่ๆนี่หน่อย
แลนด์ชมพูจนถึงแล้วแลนด์ชมพูจนถึงแล้วแลนด์ชมพูจนถึงแล้ว
เอาโจ๊กพี่ออกมาแล้วเดี๋ยวพี่ไปกลับไป
มารับด้วยพี่โจ๊กอยู่ไหนอ่ะ
นี่คันติดเหลืองคันติดเหลือง
เฮ้ยแต่ที่ชุบมีอันเดียว
ไดโนขึ้นคันเหลืองไดโนขึ้นคันเหลืองไหม
ขึ้นแล้วค่ะขึ้น
ซื้อ
เจอไหนพี่เอ็มเจอไหน มากันไหนจะได้ปะ
โจ๊กเจอมือสองเห็นไหมเห็นร้านตรงร้านมือสองไหม สีฟ้าฟ้าอะไม่ได้อยู่ปะ
เอออยู่บ้านแก๊งแล้วพี่อยู่บ้านแก๊งแล้ว124อ่ะเข้าโรงพยาบาลอ่ะไอ้มือสองไม่มีแล้ว
เฮ้ยมีใครเป็นมือสองปะ
แถวโรงพยาบาลอะ
ลงมาแล้วเหรอ
บ้านแก๊งอ่ะพี่บ้านแก๊งอ่ะอยู่บ้านแก๊งอ่ะ
สรุปตรงไหนนะสรุปตรงไหนนะ
อันนี้ พี่เลือกมือสองโจ๊กปั๊มมือสองโจ๊ก ปั๊มมือสองโจ๊ก
ตรงไหนไอ้สีไฟฟ้านี่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ยโคตรนัวเลยโจ๊ก
คนอย่างเยอะอะ
ใช่มันงานนัวงานนัว
ว่าไง อยู่แล้วเนี่ย อุ้ยขออนุญาตใส่ ดูฝีมือฝีไม้ลายมือพี่นะน้องนะดูนะดูนะดูนะเฮ้ยเอาไปก็หนึ่งหัวไอ้หัวเขียวได้โดนแล้วหัวเขียวได้โดนก่อนแล้ว เอาไปก่อนหนึ่งหัว
ดูชอข้างในหน่อยดิ
ตีเพื่อนเหรอตีเพื่อนเหรออ่ะเฮ้ยแล้วไอ้เหี้ยที่เขามาอยู่ในตรงนี้วะ ไอ้สาวเนี่ย
สวยพี่มัด สวยพี่มัดสวยพี่มัด
มันติดไอ้เชี่ยเนี่ยมันตีแล้วแป้งแล้วก็ตัวก็สตันน่ะ
สวยพี่มัด เขาปั๊มหัวใจอยู่นะ
เอ้ย
โจ
เบตีเลยเบตีเลย ไป
ไอ้เหี้ย เป็นสิบเหลือเลยเอาเฮ้ย ดูตลกแล้ว
สวยกะ
โวยมาเยอะเฉยแหละสีดำไอ้สัตว์รอดไป
ตัวไอ้กา ตัวไอ้กา
ไอเฟ่แคนดี้ไอเฟ่ไม่ดีเหรอ
เฮ้ยเฮียเอ้ยคนอื่นเขาจะมีคนชุบ
โจเล่กูหน่อยโจ
แล้วเราอ่ะ คนอื่นเขาจะมีคนชุบแล้วเราอ่ะ
บาดักได้ปะ
เฮ้ยผ้าพันแผลกดไปแล้ว
เนี่ยตรงเนี้ยตรงไอเบตรงไอเบไอ้ตรงไอโจผู้ผิด
ได้ได้
ไม่ทันละเขาน่าจะเกิด
ลองที่โดนหัวโจไอแบน
สวยพี่บา
ยาวเลยทีนี้
เบที
อะไรสไลด์เลย
ตาย
อุ้ย
เอ้ย
สวัสดีพี่ชาย
สวยพี่บา
ไม่น่ามีใครมาชุบเพราะเรามีแค่3 คน ไม่หรอกคือเราไม่น่ามาแต่แรกแหละ
ฟิลูจี
เฮ้ยหมอ หมอครับ ป้ายแม่งทำเราดูแย่ว่ะไอ้เชี่ยถ้าเมื่อกี้เราไม่ตีโดนป้ายนะแม่งโดนกูแล้ว รอดไปรอดไป เก็บเสร็จมันเกิดเองอย่างนี้หมอไม่เหงายาวอ่ะ
ใกล้กันอะ
เฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
มีคนบ่นว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้เล่นด้วย
แต่ไม่ทันอะเนี่ยจุดใหม่มาแล้วอ่ะจุดใหม่มาแล้วอ่ะ
ไปเอาไหมเอาไหมแก้มือไหมแก้มืองานแก้มือ
ตรงไหนตรงไหนว่ามาเลย
บานแถวโรงพยาบาล
โจ๊กแถวโรงพยาบาลมาอีกแล้วโจ๊ก
ทำไมมันไม่ปลดสักทีอันนี้ปลดแล้วนี่ปลดแล้ว
โจ๊กมาใหม่แล้วโจ๊กขึ้นจุดใหม่แล้ว
โอเคไปต่อไปต่อไปต่อ เมื่อกี้มันเยอะแต่เฉยเลยสีดำอ่ะ พวกดูว่าอย่างถ้าสมมติน้อยโดนแล้วเมื่อกี้
ทุกจริง
ไหนตรงไหนตรงไหนนะตรงไหนนะตรงไหนนะ เอาเจอละ
ที่มา
ได้โดนอยู่ในเมืองไหมเดโน
อยู่ค่ะอยู่กับพี่โจ๊ก
โอเค
มาเหรอ
ไปหลังโรงพยาบาลใช่ไหมจุดอะ
โดนดิ โดนดิโดนดิโดนดิใครซวยโดนดิหัวม่วงตายหัวม่วงตาย
อย่างงี้สวย
ตายสอง
ตายอะไรไม่ตาย สวยกา
หมดยัง
โอ้โหโดนโดนอย่างนี้โดน อย่างนี้โดน
โดนโดน โดนโดน
ไอ้เหี้ยหลอกไอ้สัตว์
มึงถืออะไรอ่ะอะไรกันตัวยืนวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย สวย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 เอาแล้วเอาแล้วงานนี้มีเกิดพี่เข้มไม่มีอาวุธไอ้สัตว์ อ้าวแล้วชุบคนเกิดเป็นกู
ปิดสีขาวปิดสีขาวปิดสีขาว
ชุบอยู่ชุบอยู่รอแป๊บนึงชุบอยู่ มาดิก็มาดิเชี่ยแวนมาดิตีตายดิตีตายดิ
ตายไปละ สวยกะ
โอ้โห ไม่ได้เล่นเลยไอ้สัตว์
ไม่เจ้าไอ้เพื่อนนี่กูไหมไอ้สู
ไปโต
สวยพี่เข้มตะไลไปหน่อยพี่เข้มตายมุมร้อย พี่เข้ม ตะไลเข้าไปดิสวยสวยมากเกิดชัวร์เกิดชัวร์เกิดชัวร์ สวยเกิดชัวร์อย่างนี้เกิดชัวร์ พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมา
เฮ้ยตรงนี้ชุบนะตรงนี้ชุบนะไอ้แวน
สวยกะ
นี่ไง อาตีเพื่อนเหรอ ตีเพื่อนเหรอ
สวยกะ สวยกะเฮ้ย
ลำศพ โอ้
สวยกะ
ไอ้เหี้ยตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีก
ดึงพี่หลงให้เล่นเลยพี่ไม่เล่นเลย
มันจะเยอะกันไปไหนวะ
เดี๋ยวผมดึงพี่มาต่อให้พี่
เหี้ยแต่ไม่ต้องมันเยอะหรอก1 ต่อ 1กูว่าโดนละ แล้วไม่ช่วยเพื่อนก่อนเมื่อกี้ชุบไป3 คนแล้ว
เฮ้ยฝั่งนี้มาเติมบอกเพื่อนดิเฮ้ยฝั่งมาเติม
โอเคพี่ชายพี่เล่นผมพี่เลิฟ ถ้ายังไม่ลงวะพี่
ไอ้พวกที่นี่เขาก็อาวุธเยอะกันเหลือเกินนะไอ้สัตว์
ซ่อมรอซ่อมรอ เดี๋ยวเขารอนาน
อ่ะ จงเพิ่งไปจง4 คน
มี
<coughs> เข้าน้ำแป๊บ
จะหมดยังบาจะสุดหลอดยัง
สองนะ หมด
ผม
โอ้ยได้เล่นแป๊บเดียวเองอ่ะ
ไปอารีนาไงพี่โจ๊กอารีนา
โจ๊กไปโจ๊ก
โอเคอารีนาอารีนารอดไปมาเยอะเจ็ดรอดไปรอดไป
มันขึ้นแล้วเหรอ